สวัสดีค่ะพ่อแม่ค่ะพบกับช่องกุ๊กไก่พี่สาวเพลิน Official นะคะ นู่นก็บอกตังมาแล้วแต่ว่าเอาผ้าห่มกองไว้ก็ได้ เราถึงที่งานแล้วค่ะวันนี้ เออโอ้ตายหัวต่ำวันใหม่ทักมาแล้วนะคะ แต่ว่าน้องอยู่นี่วมวม ไม่ อยู่นี่ ทางนี้
หลัง
มาไปร้านก๋วยเตี๋ยวเลยคือว่าสิกินก๋วยเตี๋ยว มาไปอีก อ๋อย่างไปได้ย่างไปพี่สั่งให้หน่อย เอาเส้นเล็กหมูใส่ลูกชิ้น พิเศษนะ ไม่ได้เอาเส้นเยอะ น้องสาวทักหาแต่ต้องรถหนูว่าได้ตื่น
ข้าพเจ้า ตัวเรา
ผู้ใดน่ะมิวหน่อยติ พอดีค่ะ มันพอกันใช่บ่
คือได้กินซาถอกซาไทยซี่เจแท้
บอมันนั่น แอนซื้อมาแม่แต่มื้อเช้าแล้ว ค่ะ เฮ็ดหน้าเกียวแมวแท้
แอนไปใส่
เป็นจั่งใดแหน่เมื่อคืนคือเลิศแท้ ฉันเข้าไปเบิ่งไลฟ์ตั้งสามเที่ย
นอนค่ะ
หายติหายเฮ็ดหยัง อย่าหายไปเลย
อีหน่องกุกเอ้ย
ฉันจะไปกินก๋วยเตี๋ยวคือว่าเขาเจ้าคือซาว่าแซ่บคักแซ่บแหน่ร้านใด
นี่ร้านนี้ข้างหน้านี่
บัดไอ้บอยคือย่างไปพู้น
นี่ค่ะร้านนี้เขาว่าแซ่บ ก็กินของหันร้านนี้ล่ะ
เอาไกลๆมีบ่กินเป็นหยังคือพากันย่างไปไกลๆกูก็งง ฮ้อนฮ้อนไหมศรีสะเกษแหม
แม่น
ปกติไปงานบ่เคยรู้สึกร้อนขนาดนี้
ข้างหน้าก็คือเป็นเขมรแล้วนะคะ
ติ
อืม
โอ้ย
เขาบอกว่ามื้อนี้เขาบอกว่าห้ามส่องไฟขึ้นฟ้า
อยากเห็นหน้าผู้จัดคือกัน
บ่ส่องไฟขึ้นฟ้าก็บ่ได้ค่ะแต่ภาษาจอเราก็ไฟพอแรงล่ะ
เป็นจั่งใดมันเป็นงานอิหยังนี่
บ่รู้
งานที่ยกเลิกบ่ได้ติ
อ่า ว่าอยู่
คือถือสาดลงมาอันเดียวเขาบอกว่าให้ถือทีหลังรถมาพร้อม
คนรู้จักว่ารถคันใด
เออคันเหลืองแหมมันมีถุงแล้วเราย่างไปเอาแล้ว
สิบ่พอก็ใหญ่อยู่เด้อล่ะ
เอาร้านก๋วยเตี๋ยวคือบ่กินร้านนี้
อยู่ไสมีกุ๊กไก่อยู่นั่นสิมีวันใหม่บ่ต้องหายาก
อืม
เห็นมีกุ๊กย่างมาโลดวันใหม่อยู่นั่นล่ะ
เขาทักหาตั้งแต่โดนแล้วแหมฉันบ่ได้อ่าน
ก๋วยเตี๋ยวร้านนี้แซ่บ
ไม่ว่าส่งของขวัญให้เจ้า
พี่ตอง
ตลอดเลย
สวัสดีค่ะ
โอ
เออๆเอ้าๆๆ
ตกหล่นแล้วมั้ง
คิดถึง
คิดถึงเหมือนก
เปิดบ่ไปัติ
น
หอนไรวะ
เดี๋ยวค่อยกลับมานั่งนี่
โอ้
เออๆเอา
หอนไรวะ
เอ้าห่มเกาะ
ของอยู่มันเศร้าดีเนาะโส
อย่าเฮ็ดหน้าเศร้าเหงาหงอยหลายไหมมันบ่แม่นถูก
เขาบ่เคยเสาเหงาไงค่ะ
มันบ่ถูกต้องเลย
มัน
ซึมเศร้า
เป็น
ไปซึมเศร้าติหนู ไห้แล้ว
มาตั้งแต่เมื่อคืนเหรอมากับพ่อกัน
ไห้แล้วบัดนี้ตายๆเช็ดน้ำ
โอ้ย
เช็ดน้ำตาแล้ว
พี่น้องกูกระไร
กำลังเช็ดน้ำตาเลยค่ะตอนนี้
ขึ้นไหมนี่
ไม่ได้ขึ้น
ทำไมไม่ขึ้น
ถ้าเห็นแชตขึ้นมาทางหาน้องยิ่งจะเห็นน้ำน้องยิ่งจะมีน้ำตานะคะ
อันนั้นมันไม่ขึ้น
บ้าไปร้านก๋วยเตี๋ยวก่อน เดี๋ยวย่างมาย่างไปหาอยู่ตารางเด้อมันจั่งเย็น ไปกันค่ะไปร้านก๋วยเตี๋ยว ถ้า น้องสาวหนูทักมาหาตั้งแต่มื้อเช้านี้วันใหม่อะ เคยส่งเป็นกล่องของขวัญในแชตมาหนูก็เลยอ้าวอีนี่มันส่งหยังมาให้หนูเบิ่งอีหวัน หนูก็เลยเข้าไปเปิดบึ๊บ ข้อความบักยาวประมาณ แบบยาวแบบยาวแรง เพิ่นก็พิมพ์มาบักหลายอย่าง หนูก็เลยเข้าไปอ่านมื้อเช้านี้ ซึ้งหนึ่งแมสนะคะ เอ้าคือว่าสิกินก๋วยเตี๋ยวคือบ่กินร้านนี้หนูก็งงเลยบัดนี้ คือไปไกลแท้ แดดแรงแรงอยู่ค่ะ ไม่เคยไปงานที่ไหนแล้วแดดแรงขนาดนี้เลยอะนี่งานแรก แรงแบบแรงรู้สึกว่าร้อนอบอ้าวแบบร้อนแดดแบบสุดพลังมาก ปกติไม่เคยเห็นแบบแดดแรงขนาดนี้ โอ้ยเนาะก๋วยเตี๋ยวเป็นหยังคือไปกินไกลแท้ภาษากินก๋วยเตี๋ยวก็ได้ อือ มาเหลือใจแท้น้อ โอ๊ย มาเหงือดแท้บัดนี้ แดดก็แดดไปกินก๋วยเตี๋ยวแต่แม่นไปไกล เดี๋ยวลงคลิปนี้หนูสิโทรหาอยู่เป็นหยังคือต้องไปกินร้านไกลไกล ในเมื่อร้านใกล้ๆมันก็อร่อยพี่ทำไมไม่กินร้านนี้ ไปกินไหน แต่เขาบอกว่ามันอร่อยนะ ฝากซื้อน้ำแข็งหน่อยแก้วหนึ่ง พี่ต้น เสียดายไหม มันชงชามาให้เมื่อเช้าน้ำแข็งมันละลาย เดี๋ยวหนูเอาตังค์ให้ เดี๋ยวหนูตามหาพระเอกบอยก่อนไอ้บอยเป็นผู้นำทีมด้วยนี่ค่ะ ที่พาฮะ ไอ้บอยเป็นคนนำทีมด้วยนี่ อันคันกินข้าวไกลๆนี่บ่ต้องสืบเลยค่ะ ยุทธนาเท่านั้น เดี๋ยวหนูสิสืบกันเป็นหยังคือมากินร้านนี้สาเหตุ เพราะอันใหม่โทรมาว่ามากินก๋วยเตี๋ยว ร้านนี้อร่อยเพิ่นซั่นว่า ร้านข้างหน้าเมื่อกี้ มาศรีสะเกษก๋วยเตี๋ยวเยอะมาก ประมาณ5-6ร้านตอนนี้ แต่แดดแรงมากเลยค่ะพ่อแม่ค่ะหนูไม่ค่อยเจอแดดที่ไหนแรงขนาดนี้มาก่อน เอาคือบ่มีคน โอ๊ย ไม่สิศูนย์ ผู้ร้านมีแต่ร้านก๋วยเตี๋ยวค่ะเต็มอยู่เป็น10 10ร้านแล้ว หนูเห็นนี่ อ้ายคือพามากินไก่แท้ คือมากินไก่แท้
เป็นท่าหยัง
ไผพามา ผู้ใดเป็นคนนำทีม คือพาย่างมาไกลแท้เอาฟิล์มติ
อืม
เป็นหยังคือพามากินร้านนี้
ข่อยอีกและติข่อยย่างนำก้นเขาเจ้ามาเดะนี่
ผู้ใดพามา ไอ้บอยว่ามึงพามา
เอา
ร้านไก่มีเขาว่า
ข่อย บ่แม่นข่อยบอกว่าร้านนี้ข่อยย่างมาไกลแล้วข่อยฮอดแล้วข่อยเลยว่าอ้ายร้านนี้ข่อยก็เลยว่าจั่งนี้
เขาว่าร้านทางหน้าแซ่บบักปอบมึงยังย่างมาหยังนั่น
ร้านใด เอาเขาบ่พาแม่เฮ็ดจั่งใดล่ะเขาพาโด่งๆๆมาพี้
มึงย่างคนแรกค่ะ
ข่อยย่างคนแรกข่อยย่างนำก้นเขาค่ะ
บ่ต้องดอก
นางนี่ละ
ไอ้บอยว่าพระเอกฟิล์มพามาแล้วว่ะ
คอยละผ้า
อันนี้หมอลำแอนซื้อน้ำมาให้
คอยละผ้ามาเป็นอย่างพี่น้อง
จะว่าย่างเฮ็ดหยังใส่ก็มีบ่กิน
มากยากเนาะจังไหนสั่นข่อยย่างมื้อละ10
แดดก็แดด
กิโลก็ได้ค่ะมื้อหนึ่งน่ะ
อย่าหมั่นค่ะหนูจะขอไปนำพี่แบงค์ร้อยซุมื้อ หนูขออนุญาตลงคลิปด่าหมอลำแอนก่อนนะคะ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะสิไปถ่ายวันใหม่อีกอยู่ค่ะ